ฮัลโหล มาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเอาของดีมาให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มมากนะคะ ตัวนี้จะเป็น ซี แอล เอ นะคะ สองห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ออกศูนย์เบนซ์แท้เลย มีปัญหาอะไรเดินเข้าขับเข้าไปที่เบนซ์นะคะเบนซ์ไทยแลนด์ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เข้าไปได้เลย ไม่ว่าจะไปเช็คหรือว่าอะไรเข้าไปได้ตลอดนะคะ แล้วไมล์หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะคะ ราคาเบามากจริงๆ ราคาอยู่แค่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้น ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ คันที่จะได้ไปคันนี้คือชุดแต่ง AMG รอบคัน จอฮัมมานนะคะ หลังคาแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะแม็ก AMG เหมือนกันนะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ สวยๆ เงาเงาวิ้งวิ้งเลยค่ะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ นี่ด้านข้างของเขาสวยเลยบอกเลยคันนี้ไม่มีที่ตินะคะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะโลโก้ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ยังอยู่นะคะ ทุกอย่างครบข้างหลังสวยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้ใหม่ค่ะ นี่นะคะอ่ะหลังคาแก้ว หลังคาแก้วนะคะ หลังคาแก้วไปเที่ยวไปไหนคือบอกได้เลยขับชิลมากและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะออปชั่นเต็มเหมาะเบาะ memory นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multi เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญเป็นจอ COMAND นะคะ แล้วบอกเลยว่าราคาเบามากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์คอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวใหม่นะคะนี่เกียร์อยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์คอไฮไดทุกอย่างมีหมด เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถดี รถสวยติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกนะคะ คันนี้อยู่แค่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท Benz CLA สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูก ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ